อ๋อข่อยซีนบ่ได้ว่ามื้อนี้ไหม เนี่ย ร้าวหมดเลยเนี่ย อีกรถ อยู่หรือว่านี่
บ่หัวดอก
งั้นบ่ค่อยฉาบเลยเด้ยานมันหัวหลังมาเนี่ย
สั่งมัน
พูดกับหาดหลายอันนี้ โป๊ะดินหน่อยพูด
อันนี้รุดเลยมั้งนี่ตัวนี้
ฮะ
ที่
เออเนี่ยหลุดแน่นอนเนี่ย
เฮ็ดไรแล้วมันรุดมันกรอบแล้ว
เนี่ย มันกรอบแล้วเนี่ยอันเนี้ย
น่าจะอยู่แล้ว บ่ออกแล้ว
รีดอันนี้เอาเนาะ ฉาบอันนี้เอาเนาะ
อ๋องั้นบ่ออกก็พอแล้ว
มันจะ ดูความร้อนอีกมันไปอีก เนี่ยอันนี้ก็รั่วอีก
ช่างมัน
มันก็หลุด
มันบ่แรงดอก
ร่อนหมดเลย มันร่อนไหม
มันกรอบ
หลุดหมดเลย
การ จะไปเฮ็ดมันหลาย ให้รุดดินมันอันนี้ไปแล้ว
สวยได้บัด ซีนใหม่ก็ไปอยู่ดิ
บ่อยู่บ่อยู่มันร้อนแล้ว
มันฮ้อนแล้ว แม่นเนี่ยมันร้อนหมดแล้ว เปิดโป๊ะบาง แล้วนี่หนาใช่ไหม หูเลย
เอา ถือว่าเป็นประสบการณ์คราวหลังก็จะเอาหนาๆหน่อย
แต่บ่หัวดอกจังสีเนาะ
กันพลาด บ่รั่วบ่รั่ว
มันรีดเข้าในใดๆเนาะ
แม่มันรีดเข้าใต้คอไปแล้ว โอเคครับศึกษาไปนะครับซีนเตาบ่ให้รั่ว อาจจะมีหยังผิดพลาดได้ นี่ครับทั้ง4เตา ประสบการณ์ครับ โอเคครับผม